แต่หนูเด็กสุดนะหน้าเด็กสุดเลย ค่ะ
ทีเอ็นเอาเอาแขนลงหน่อยดิทีเอ็นบังหน้าน้องเขาเอาย่อลงดิ
หนูหนูย่อ อ๋อหนูอยู่เฉย
หน้าน้องเขา
ครับพูดถึงความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ
ๆคือความสำเร็จเหรอคะของเรือ เรือผู้หญิงอันนี้พูดถึงเรือผู้หญิงก่อนนะคะเป็นเป็นความสำเร็จที่เกินเกินเป้าค่ะสำหรับผู้หญิงเพราะว่า ซ้อมกันได้ ได้ไม่ค่อยประติดประต่อกันเท่าไหร่แต่คือผลที่ออกมาถือว่าโอเคค่ะรู้สึกก็ ซ้อมซ้อมได้ไม่ถึงหกเดือนเนาะค่ะ
ที่แบบลงทีม
ที่ ยังเพิ่งเพิ่งมารวมตัวกันประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะ
โค้ชโค้ชชาวฮังการีมีส่วนมากน้อยแค่ไหนครับ
มีส่วนมีส่วนค่ะโค้ชเขาช่วยปรับเทคนิคแล้วก็จูนพวกเราทุกๆคนเข้าหากันค่ะ แล้ว
พูดถึงเหรียญประวัติศาสตร์ของเราอันนี้ไม่เคยได้ใช่ไหม
ใช่
ค่ะไม่เคยได้เลย
เป็นยังไงรู้สึกยังไงแล้วก็ตั้งตั้งตั้งได้ตั้งความหวังกันในรุ่นนี้หรือเปล่า
ก็ <clears throat> ถือว่าเป็นอะไรที่แบบเกินคาดจริง ๆ ค่ะอย่างที่ว่า เพราะว่าจริงๆโค้ชอะคาดหวังแค่ เค ทู หญิงจริง ๆ สองร้อย เมตร แล้วเราก็พลาดจริงๆเราหวัง ห้าร้อย ด้วย แต่เราก็พลาดไปแค่นิดเดียวเอง อันนี้ก็เสียดายแต่ก็ทำเต็มที่แล้วแต่พอถึงระยะ
ค่ะ
สองร้อย เนี่ย เราแบบ สุดๆเลยอะ
แล้วสุดๆเราทำเต็มที่ค่ะ
ใช่ เต็มที่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็
มันตื้นตันมากเข้าเส้นมายังแบบเฮ้ยเหรียญทองเหรออะไรอย่างเงี้ยยังแบบตื่นตื่นใจ
มันตื้นตัน ตื่นเต้น
พูดไม่ถูกค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญประวัติศาสตร์แล้วก็ เค โฟร์ เนี่ยเป็นเหรียญทองเหรียญแรกเหมือนกันที่เราได้
ค่ะ
ปีนี้เนาะ ค่ะ
มอบให้กับทุกๆคนค่ะโดยเฉพาะชาวไทย
ใช่ ใช่เห็นว่าตอนนี้กรุงเทพน้ำท่วม
ทุกๆคน เอาละค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะอย่าเพิ่งท้อแท้กัน แล้วก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาโดยตลอดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนไหน